ฉันเข้าข่ายมดลูกหย่อนหรือเปล่า คุณผู้หญิงเนี่ยจะสามารถสังเกตอาการเบื้องต้นของตัวเองได้ยังไงบ้างคะคุณหมอ อย่างเช่น เวลานั่งยองๆมันจะโผล่ออกมาหรือว่ามันจะต้องมีปวดฉี่หรือว่าช่องท้องโดนเบียดหรือยังไงไหมคะ
คือปกติอาจจะแนะนำให้ไปตรวจภายใน
อืม
ทุกปีอยู่แล้วใช่ไหมคะเพื่อดูในเรื่องของเอ่อมดลูกรังไข่นะคะหรือว่าอัลตราซาวด์เนาะดูพวก
ค่ะ
เอ่อตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะแต่ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าคนที่มีอาการก็อาจจะมีในเรื่องของปวดหน่วงลงช่องคลอดอะไรเงี้ยใช่ได้แล้วก็อาจจะมีเหมือนแบบปัสสาวะเล็ดกั้นปัสสาวะแบบไม่ค่อยได้ไม่ได้รุนแรงมากนะคะเป็นแค่ระดับแบบเล็กน้อยถึงปานกลางเนาะแต่ถ้าสมมติว่ามันออกมาเป็นระดับที่แบบว่าโอ้มีก้อนออกมาออกมานอกช่องคลอดแล้วอันเนี้ยใครก็
ค่ะค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
บอกได้แล้วแหละว่ามันมีผิดปกติเพราะปกติไม่ควรมีก้อนออกมา
<laughs> ค่ะต้องรีบแก้แล้วค่ะ
ใช่มันก็จะมีก้อนที่แบบว่าออกมาแล้วก็อ่ะเขาก็จะดันเอานิ้วกลับเข้าไปได้อ่ะแล้วมันก็จะออกมาใหม่บางทีเราเวลาที่เราไอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะออกมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออก็จะมีหรือบางคนก็คือถ้าเป็นระดับแบบรุนแรงมากๆก็คือออกมาก็เอาเข้าไม่ได้เลยต้องไปหาคุณหมออะไร
อ๋อ อืม ค่ะ อา ค่ะ ก็จะเป็นการรบกวนการดำเนินชีวิตประจำวันด้วยนะคะ
อืมใช่
คุณผู้หญิงจำเป็นมากตรวจสุขภาพภายในเนี่ย ตรวจทุกๆปีเนี่ยรู้อยู่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าอยู่ในวัยแบบไหนก็ตามของคุณผู้หญิงนะคะ อยากสบายใจเนี่ย แต่ละปีแนะนำเลยว่าไปตรวจภายในทุกๆปี อันนี้สบายใจหายห่วงได้ หรือถ้ารู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาต้องรีบพบสูตินรีแพทย์นะคะ
รักคืออะไร